สวัสดีค่ะ มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .5 นะคะ สอนโดยคุณครูสุชาวดีนาเคนค่ะ สำหรับคาบนี้อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เรื่องเส้นขนานค่ะ ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดเล่มที่ 2 ขึ้นมาเลยนะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเส้นตั้งฉากและเส้นขนานค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถระบุเส้นตรงคู่ที่ขนานกัน โดยพิจารณาจากระยะห่างระหว่างเส้นตรง ทบทวนจุดนะคะ จุด A จุด B ค่ะ ต่อไปเรามาดูเส้นตรงนะคะ เส้นตรง AB หรือเส้นตรง BA ค่ะ สัญลักษณ์เส้นตรง AB หรือเส้นตรง BA ค่ะ ต่อไปส่วนของเส้นตรงนะคะ ชื่อส่วนของเส้นตรง AB หรือส่วนของเส้นตรง BA สัญลักษณ์ส่วนของเส้นตรง AB หรือส่วนของเส้นตรง BA ต่อไปรังสีนะคะ เรียกว่ารังสี AB สัญลักษณ์รังสี AB ค่ะ เส้นตั้งฉาก ถ้าเส้นตรงสองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกัน ตัดกันเป็นมุมฉาก แล้วเส้นตรงทั้งสองเส้นจะตั้งฉากกัน อันนี้คือสัญลักษณ์ของการตั้งฉากนะคะ เส้นตั้งฉากค่ะ เส้นตรง AB และเส้นตรง CD ตัดกันที่จุด O และมุม COB เป็นมุมฉาก แสดงเส้นตรง AB ตั้งฉากกับเส้นตรง CD หรือเส้นตรง CD ตั้งฉากกับเส้นตรง AB เขียนแทนด้วยเส้นตรง AB ตั้งฉากกับเส้นตรง CD หรือเส้นตรง CD ตั้งฉากกับเส้นตรง AB ต่อไปนะคะ เส้นตรง MN และเส้นตรง KO ตัดกันที่จุด L และมุม MLO ไม่เป็นมุมฉาก แสดงว่าเส้นตรง MN ไม่ตั้งฉากกับเส้นตรง KO หรือเส้นตรง KO ไม่ตั้งฉากกับเส้นตรง MN ค่ะ ถ้าเส้นตรงสองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกันตัดกันเป็นมุมฉากแล้ว เส้นตรงทั้งสองเส้นนั้นจะตั้งฉากกัน ดังนั้นเราจึงสามารถสร้างเส้นตั้งฉากได้โดย สร้างเส้นตรงให้ตัดกันเป็นมุมฉาก
การสร้างเส้นตั้งฉากทำได้โดยสร้างเส้นตรงให้ตัดกันเป็นมุมฉาก มุมฉากก็คือมุมที่มีขนาด 90 องศานั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่1นะคะ สร้างเส้นตรง RS ให้ตั้งฉากกับเส้นตรง AB ที่จุด R นะคะ จากโจทย์นะคะคุณครูก็จะมีเส้นตรง AB มาให้แล้วก็จุด S ค่ะ เราจะมาสร้างเส้นตั้งฉากกันนะคะ วิธีที่1ที่เราจะใช้ก็คือใช้ครึ่งวงกลมนั่นเองค่ะ ขั้นที่1นะคะ วางครึ่งวงกลมโดยให้เส้น0องศา ทับเส้นตรง AB และให้มุม 90 องศาตรงกับจุด S ค่ะ ขั้นที่2นะคะ จุดลงบนจุดกึ่งกลางของครึ่งวงกลมตั้งชื่อจุดจุด R ค่ะ ขั้นที่3นะคะ ลากเส้นตรงผ่านจุด S และจุด R ค่ะ เราก็จะได้เส้นตรง RS ตั้งฉากกับเส้นตรง AB ค่ะ วิธีที่2นะคะที่เราจะใช้คือเราจะใช้ไม้บรรทัดที่มีมุมเป็นมุมฉากค่ะ ขั้นที่1นะคะ วางไม้บรรทัดลักษณะดังนี้ค่ะ ขั้นที่2นะคะ ลากเส้นตรงผ่านจุด S และให้ตัดกับเส้นตรง AB ที่จุด R ค่ะ ก็จะได้เส้นตรง RS ตั้งฉากกับเส้นตรง AB ที่จุด R ค่ะ ต่อมาเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ สร้างส่วนของเส้นตรง EF ให้ตั้งฉากกับเส้นตรง CD ที่จุด O ค่ะ จากโจทย์นะคะคุณครูก็จะมีเส้นตรง CD มาให้นะคะ ขั้นที่1นะคะ ให้เรากำหนดจุด O บนเส้นตรง CD ค่ะ ขั้นที่2นะคะ วางครึ่งวงกลมให้จุดกึ่งกลางของครึ่งวงกลมพับจุดที่กำหนดขึ้นค่ะ และให้เส้น0องศาพับเส้นตรง CD ค่ะ ขั้นที่3นะคะ จุดบนมุม 90 องศาค่ะ ขั้นที่4นะคะ ลากส่วนของเส้นตรงผ่านจุดทั้ง2จุดและกำหนดชื่อค่ะ เราก็จะได้ส่วนของเส้นตรง EF ตั้งฉากกับเส้นตรง CD ค่ะ ต่อมานะคะเราลองมาทำโจทย์กันดูนะคะ จงตรวจสอบเส้นตรงรังสีหรือส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ว่าตั้งฉากกันหรือไม่เพราะเหตุใด จากโจทย์นะคะ เราก็จะใช้ครึ่งวงกลมในการตรวจสอบค่ะ วางครึ่งวงกลมดังรูปเลยนะคะ เราก็จะได้ว่ามุม MOP เท่ากับ 90 องศาค่ะ และมุม 90 องศานั้นเป็นมุมฉากนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่ารังสี MN ตั้งฉากกับรังสี OP เพราะรังสี MN และรังสี OP ตัดกันที่จุด O และมุม MOP เป็นมุมฉากค่ะ โจทย์ข้อต่อมานะคะ ก็จะมีเส้นตรง CD ตัดกับส่วนของเส้นตรง EF ค่ะ คุณครูก็วัดมุมนะคะ ก็จะได้ว่ามุม ECD เนี่ยเท่ากับ 130 องศา ซึ่งไม่เป็นมุมฉากนะคะ ดังนั้นก็จะได้ว่าส่วนของเส้นตรง EF เนี่ยไม่ตั้งฉากกับเส้นตรง CD เพราะเส้นตรง CD และส่วนของเส้นตรง EF เนี่ยตัดกันที่จุด G และมุม EGD เนี่ยไม่เป็นมุมฉากค่ะ นักเรียนลองทบทวนและทำแบบฝึกหัดดูนะคะ
กิจกรรมสร้างเส้นตั้งฉากตัวอย่างข้อที่1นะคะ จากวิดีโอที่ครูให้ดูนะคะ รูปที่1เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วรูปก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้ค่ะ รูปที่2นะคะก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อไป รูปที่3อยู่ลักษณะแบบนี้ค่ะ รูปที่4อยู่ลักษณะแบบนี้ค่ะและอย่าลืมเขียนชื่อสกุลถ่ายส่งในอัลบั้มที่ครูสร้างไว้ค่ะ เจอกันใหม่คาบหน้านะคะสำหรับคาบนี้สวัสดีค่ะ